สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ เกษตร society ค่ะ มาพบคุณผู้ชมเวลานี้แหละค่ะ กับหนูรัตน์ณชาทองย้อยและอาจารย์บ้วนบางปะมานะคะ อาจารย์วันนี้พิเศษจริงๆนะเรา
ครับ โอ้วันนี้พิเศษจริงๆนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพาท่านไปพบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ค่ะ
ท่านคือใครเดี๋ยวให้หนูรัตน์เป็นคนแนะนำ
ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นั่นเองค่ะ ที่นี่ค่ะหลายๆ คนรู้จักนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ วันนี้อย่างที่บอกนะคะอาจารย์เราเป็นเทปพิเศษนะคะ ได้รับเกียรติจากคุณหญิงปราณีเอื้อชูเกียรตินั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหญิงปราณีนะคะ ท่านก็เป็นประธานอนุกรรมการประสานงานมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะอาจารย์เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสวนที่นี่กันก่อนค่ะคุณหญิงค่ะสวนที่นี่มีความเป็นมามีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ครับ
เป็นสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเป็น
ค่ะ
สวนซึ่ง เกิดขึ้น
ค่ะ
ในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
60 พรรษานะคะตั้งแต่พ.ศ.
ค่ะ ค่ะ
2535 คณะรัฐมนตรีนะคะตอนนั้นได้ถวายพื้นที่ของการรถไฟนะคะเพื่อจัดสร้างเป็นสวนสาธารณะซึ่งพระองค์ท่านก็รับพื้นที่และพระราชทานพระราโชบายนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เป็นเพื่อพระราชทานให้กับ ประชาชน
ค่ะ
ได้พักผ่อนนะคะพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็น ปอดของ เมืองด้วยนะคะของกรุงเทพนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจะต้องไม่เหมือนสวนไหนเลยก็คือว่าจะต้องเป็นสวนแห่งการเรียนรู้จริงๆนะคะค่ะปลูกฝังเยาวชนนะคะและประชาชนให้รักแล้วก็หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะนำแนวทางไปทางเป็นการปลูกเป็นป่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยป่านี้เนี่ยสมบูรณ์ละ
ค่ะ
เป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่คือป่าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้ให้มากๆเท่านั้นนะคะป่าหมายความว่าเป็นป่าจริงๆนั่นคือมีระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะคะซึ่งเราวัดได้จากนกนะคะซึ่งนกเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดของป่าได้
ค่ะ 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 อืม
อย่างดีเนื่องจากนกเนี่ยจะเป็นตัวที่เขาเซนซิทีฟมากเขาบินไปบินมาถ้าเขาอยู่ไม่ได้นะคะแต่ปรากฏว่าเรามีนกเนี่ยถึง80ชนิด
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะที่สำรวจได้แล้วก็ เทียบกับในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองเนี่ยนะคะมีทั้งหมดของกรุงเทพนี่แค่106ชนิด
ค่ะ โอ้
นะคะแต่มาที่นี่คุณจะได้พบถึง80 ชนิดเลย
ค่ะ โอ้ 80 เลยเหรอคะ
นกเขาก็รู้นะว่า
ค่ะ
อ๋อ
ที่ไหนน่าอยู่
ค่ะเขาจะต้องมีทั้งอาหารนะคะอาหารของเขาเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายชนิดนกบางชนิดเขากินน้ำหวานนะคะนกบางชนิดเขากินหนอนนะคะแล้วก็นกแล้วเราคือนั่นคือหมายถึงว่าเราไม่ใช้เคมีเลยในการที่จะ
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
ฉีดหรืออะไรรักษาต้นไม้ค่ะ
เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ของดิน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วที่นี่มีอะไรน่าสนใจแล้วก็ให้ประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวในที่นี่บ้างคะคุณหญิงคะ
ค่ะเรามีเป็นแหล่งเรียนรู้
ค่ะค่ะ
ทุกจุดเลย
ค่ะ
นะคะนอกจากที่เรื่องว่าความสวยงามนะคะซึ่ง
ค่ะ
กรุงเทพมหานครซึ่ง มาร่วมกับมูลนิธิในการที่จะดูแลสวนนี้นะคะก็ได้ทำดอกไม้นะคะให้สวยงามนะคะโดยมูลนิธิก็ให้การสนับสนุนด้วยอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์ดอกไม้แปลกๆนะคะเพื่อที่จะให้เป็นที่ที่เขาจะมาถ่ายภาพหรือเก็บภาพเป็นที่ระลึก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะก็เห็นมีพรีเวดดิ้งมาถ่ายเยอะ
อา
ใช่ครับแล้วผมรู้สึกว่าสวนนี้เป็นสวนที่ให้จิตวิญญาณในการรักธรรมชาติโดยเฉพาะกับเด็กๆเด็กๆมาเยอะไหมครับท่าน
อืม ค่ะ
ค่ะ โรงเรียนเนี่ยจะพามาเลยนอกจากเด็กที่จะมาเองนะคะก็จะมีโรงเรียนเนี่ยจะพามาเรียนมาศึกษาพันไม้นะคะมาศึกษาเราเนี่ยจะจำแนกเพื่อการเรียนรู้นั่นเป็นพระราชดำริเลยเมื่อเสด็จมาเมื่อปีพ.ศ.
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
2550 นะคะเมื่อได้ทรงทราบว่า สวนสมเด็จได้เริ่ม collect เรื่องพันธุ์กล้วยนะคะทรงมีพระราชดำริเลยบอกว่าจะต้องเป็นที่ที่แหล่งรวบรวมกล้วยนะคะเพื่ออนุรักษ์พันธุ์เลยเพราะบางชนิดเนี่ยเดี๋ยวจะสูญพันธุ์ไปเสียเพื่อจะได้ให้เป็นที่ศึกษาขณะนี้เรามีอยู่200ชนิดนะคะของพันธุ์กล้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะเวลาเราเข้ามาในเนี้ย รู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะนี่กรุงเทพหรือเปล่า
<laughs> สวยงามร่มรื่น
<laughs> มัน ป่า ความจริงเขาบอกว่าป่าเล็กในเมืองใหญ่ผมยังอยากจะบอกว่ามันเป็นป่าใหญ่นะในเมืองใหญ่ด้วยซ้ำไปนะฮะอย่างที่ท่านพูดถึงระบบนิเวศเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะอืม
จะเห็นชัดเจนเลยว่าแม้กระทั่งต้นไม้เขาอยู่กันเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเราคุยกับต้นไม้ได้เราจะรู้สึกเลยเหมือนต้นไม้เองเขาก็มีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่
<laughs>
ค่ะคือเราก็ไม่ได้ให้เขาใช้เคมีไม่ได้ใช้อะไรเพราะฉะนั้นคือ
ค่ะค่ะ
เมื่อไม่กี่วันมานี้นะคะก็ได้มีผึ้งหลวงเนี่ยมาทำรังกับเราเนี่ย้ค่ะถึง4รัง
ค่ะโอ
โอ้
นะคะไม่ใช่รังเดียวแสดงว่าเขาอยู่ได้
อืม
นะคะค่ะแล้วก็รังหนึ่งเนี่ยกว้างยาวเกาะที่ต้นไม้เนี่ยเป็นเมตรเลย
โอ้
ค่ะ
พึ่งพากันอาศัยกันนะคะนี่แหละค่ะก็คือความสำคัญนะคะของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าโอ้โหเข้ามาขนาดเรานั่งนี้เรายัง
ค่ะ
ใช่เย็นสบายนะครับ
ได้รับ ใช่ไหมคะอาจารย์เอาละค่ะนอกจากนี้นะคะระหว่างวันที่9ถึง13สิงหาคมนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็จะมีงานสีสันพันไม้เทิดไท้บรมราชินีด้วยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดค่ะเรามาพูดคุยกันช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะ เราได้เกริ่นกันไปนะคะว่าจะมีงานสีสันพันไม้เทิดไทยบรมราชินีนะคะ ที่นี่แหละค่ะสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่นะคะ อาจารย์
ป่าใหญ่ในเมืองใหญ่ก็ได้ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญที่สุด
<laughs> อุดมสมบูรณ์
งานนี้ใครไม่มานะเสียโอกาสมากแต่รายละเอียดในงานมีอะไรบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามา
ต้องกราบเรียนถามท่านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ พูดคุยกันต่อค่ะ คุณหญิงในงานที่จะมีขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ เนื่องจากเราจัด เป็นนิทรรศการมีชีวิตนะคะเนื่องในวโรกาส
ค่ะ
เฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็ปีหน้าเนี่ยนะคะสมเด็จพระเทพรัตน์จะทรงพระเจริญพระชนมายุ
ค่ะ ค่ะ
60 พรรษานะคะหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็รู้สึกปลื้มปิติมากแล้วก็อยากจะแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะก็มาร่วมจัดการมาร่วมงานกันถึง
ค่ะ ค่ะ
17 หน่วยงานไม่ได้น้อยเลยนะคะเนื่องจากว่าเป็นอย่างที่เรียนแล้วเป็นงานเฉลิมพระชนมพรรษานะคะแล้วก็เจริญพระชนมายุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการพระราชดำริทั้งหลายนะคะที่หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยได้รับไปสนองพระราชดำริ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จัดก็เอามาจัดเป็นนิทรรศการมีชีวิตเลยนะคะจะได้เห็นของจริงๆนะคะอย่างเช่นของ
โอ้ ค่ะ
กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะเขาก็จะเอาพืชผักนะคะต่างๆเนี่ยปลอดสารพิษนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีจำนวนถึง200ชนิดนะคะมาจัดแสดงแล้วก็ยังจะจัดสวนที่เป็น
ค่ะ
ทำด้วย พืชผักเนี่ยนะคะสมุนไพรซึ่งคุณสามารถจะดูตัวอย่างแล้วเอาไปปลูกที่บ้านถึงเวลารับประทานอาหารคุณก็สามารถไปเด็ดมาทำกับข้าวได
ค่ะ โอ้ ดีจัง้เลย <chuckles> ใช่ค่ะ
นะคะมาดูแล้วก็ได้สวยงามด้วยอะไรเงี้ยนะคะเป็นต้นส่วนแล้วก็มีโครงการพระราชดำริเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
เกษตรอาหารกลางวันที่สำคัญสมเด็จพระเทพท่านทรงมีพระราชดำริของเป็นโครงการแรกของพระองค์เองตั้งแต่สมัย เข้าใจว่า 2513 มั้งนะคะที่จะให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยมีอาหารครบหมู่เหล่าเพื่อที่จะให้มีสุขภาพดีนะคะสมองจะได้แข็งแรงแล้วก็จะเป็นที่ของประเทศชาติต่อไปนะคะแล้วก็เป็นโรงสีพระราชทานที่จังหวัดน่าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ โอ
นะคะจะเอาแล้วก็เอาข้าวเนี่ยมา
้ ดีจังเลยนะคะ ค่ะ
จำหน่ายให้ประชาชนที่สนใจด้วยนะคะและกรมวิชาการเกษตรก็จะเอาเป็นการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะแล้วจะมีพืช
ค่ะ
ซึ่ง
หลายอย่าง
หลากหลายที่มาแสดงเลยตัวเป็นของเป็นๆเนี่ยนะคะเช่นเงาะไม่ใช่เงาะโรงเรียนนะคะเงาะน้ำตาลกรวดซึ่ง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
โอ้
อุ๊ยเป็นยังไง
คงไม่เคยได้ยิน
เดี๋ยวต้องมาดูต้องมาดู
<laughs> ไม่เคยได้ยิน
นะคะ
ค่ะ
ค่ะมีรังแข มี ทุเรียนเทศ
ครับ
นะคะอะไรเนี่ยคือเป็นเรื่องที่เป็นของ
<chuckles> ค่ะค่ะ
แค่ฟังชื่อก็น่า
ที่แปลกๆ
อา
สนใจแล้วนะ
นะคะแล้วก็ซึ่งจะมาแจกเมล็ดพันธุ์
<chuckles>
โอ้
ให้ด้วยขอประชาชนมาแล้วเอาไปปลูกเถอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะต้องการที่จะให้ประเทศนี้เนี่ยเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็กรมข้าวเนี่ยสำคัญกรมข้าวเนี่ยได้เอาข้าวพื้นเมืองใต้ร่มพระบารมี
กรมข้าวค่ะ อืม
นะคะก็จะมาหลายชนิดเลยที่เป็นพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็สมเด็จพระเทพรัตน์ด้วยที่ให้อนุรักษ์พันธุ์บ้างฟื้นฟูพันธุ์นะคะนี้นะคะ
เห็นว่ามีข้าวเหนียวพันลืมผัว
พันลืม
ต้องกราบเรียนท่านว่าให้ไปฝากเปลี่ยนชื่อเป็นข้าวเหนียวพันรักผัวดีกว่า
<laughs>
ต้องลืมแล้วค่ะอยู่กันมานานเบื่อ
<laughs> น่าสนใจน่าสนใจ
ข้าวเหนียวแต่ข้าวเหนียวอร่อยมากค่ะ
อร่อย
ค่ะ
แล้วก็มี ได้ทำนะคะกรมเนี่ยมี
ค่ะ
ทางผู้เชี่ยวชาญของข้าวนะคะคือดร.อัชราพรอัชราพันธ์นะคะเกษตรที่พิษณุโลกนะคะแต่ว่าได้ทำมาประดิษฐ์เป็นข้าวซูชิและซึ่งอร่อยมากจาก
ค่ะ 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 อา อ๋อค่ะ
ข้าวเหนียวลืมผัวนะคะ
อ่า
รับรองว่าตีตลาดของญี่ปุ่นแน่เลยซึ่งจะมีหม่อนไหม
ค่ะ อา
มาจัดทุกปีนะคะแล้วก็มีการกรมป่าไม้จัดมหัศจรรย์พันไม้จากป่าสู่เมือง
ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วกรมป่าไม้เนี่ย
ค่ะ
ได้มาพัฒนาคือร่วมกับเราอยู่แล้วก็จะมาแสดงนิทรรศการและพัฒนา ไผ่ค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยไผ่เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่
ค่ะ
จะเป็นที่เรียนรู้สำหรับเด็กๆนะคะเรารวบรวมพันธุ์ไผ่เนี่ยได้ถึง
โอ้เยอะเลยใช่ไหมคะ
6-70 ชนิด
ทราบว่ากรม
นะคะ
อืม
ป่าไม้จะเอากล้าไม้มาแจกด้วยใช่ไหมครับ
อาใช่ค่ะ
ใช่ค่ะกรมป่าไม้ก็จะเอาก้าไม้มาแจกด้วยแล้วนอกจากนี้นะคะที่สำคัญเนี่ย จะมีการแสดงถึงนวัตกรรมชีวิตของ วงจรชีวิตนะคะของแมลงทับ
อ๋อดีจัง
ซึ่ง
โอ้อันนี้
เลยดีจัง
แมลงทับเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าชีวิตเขาสั้นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงทรงอยากจะให้อนุรักษ์ไว้นะคะเพราะว่าจะได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องที่เพราะว่าถ้าเผื่อเขาตัวอ่อน เกิดนะคะคือเขาจะอยู่ในดินเนี่ยถึง2ปี
ครับ
แล้วเขาถึงจะขึ้นมาเนี่ยในช่วงเข้าพรรษาคือแค่3เดือนเท่านั้น
โอ้ค่ะน่าสน
นะคะอันนี้น่าสนใจมาก
แล้วเวลาเสียชีวิตแล้วยังมาทำเครื่องประดับได้
อาค่ะ
ค่ะ ค่ะอันเสียชีวิตแล้วเนี่ยเราก็อยากจะ ขอให้ทุกคนได้
คือนึกถึงเขาอยู่
ช่วยดูแลกันนะคะว่าให้เขาเสียชีวิตซะก่อนคุณค่อยเอามาทำเพราะว่าปีกเขาจะแข็งแรงแล้วอยู่ได้เนี่ยเป็น
ค่ะ อ๋อ อา
นานๆเลยนะคะมาทำแม้น
โอ้ดีจังเลยนะคะ ค่ะ
ท่านก็ทรงพระราชทานพระราชดำริให้ศิลปาชีพทำเรื่องของแมลงทับด้วย
โอ้ นะคะ
นะคะ
อย่างที่คุณหญิงปราณีได้บอกไปโอ้โฮแต่ละอย่างน่าสนใจนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรามาพูดคุยกันถึงหม่อนไหมกันบ้างค่ะช่วงหน้าค่ะ
น่าสนใจหลายอย่าง
คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงสุดท้ายนะคะ อย่างที่เราได้เกริ่นกันไปค่ะ ในเรื่องของหม่อนไหมอาจารย์ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์
อืมสำคัญมากๆสำคัญมากๆครับ
ที่นี่นะคะที่จะมีงานสีสันพันไม้นั่นเองค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านหม่อนไหมกันดีกว่านะคะ
ได้ ครับ
ท่านวสันต์นุ้ยพิรมค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการของสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีหม่อนไหมนั่นเองค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผอครับ
ท่านวสันต์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในเรื่องของหม่อนไหมบอกว่าจะมีการนำมาแสดงในงานพันไม้ด้วยนะคะ ความสำคัญเป็นยังไงบ้างคะของหม่อนไหมอันนี้
ครับในส่วนของกรมไหมซึ่งเรามาจัดการแสดง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่สวนเศรษฐกิจอยู่เป็นประจำทุกปีนะฮะในงานสีสันพันไม้นะครับ
ค่ะ
ในปีนี้นะฮะเราจัดไฮไลท์ในเรื่องของการนวัตกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหมนะฮะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งก็มีหลายเรื่องนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเป็นผ้าไหมยกตัวอย่างนะฮะ ผ้าไหมที่เป็นผ้าไหมชนิดหอมนะฮะซึ่งเป็นผ้าไหมที่เคลือบ
อืม คนใส่ก็หอมอยู่แล้ว ใส่ผ้าไหมหอมอีกโอ้โหจะหอมขนาดไหนเลย
หลายๆคนยังไม่รู้จักยังไม่ทราบนะคะ
เออต้องมาดูต้องมาดูนะไหมหอมใช่ไหมฮะ
ครับตัวนี้ใช้เทคโนโลยีของนาโนเทคโนโลยีนะครับ
อืม
เป็นการเอาสารโพลิเมอร์นะฮะที่มีขนาดที่เล็กมากนะฮะ
ครับ
ขนาดเล็กประมาณ1ไมครอนเนี่ยนะฮะแล้วก็ข้างในเราบรรจุไปด้วยกลิ่นหอมของพืชพันธุ์ชนิดต่างๆเช่นมะลิจำปีนะฮะเป็นไม้ไทยเนี่ยนะฮะแล้วก็นำสารเหล่านี้ไป
อืม
เอาผ้ามาแช่ในสารเหล่านี้เพื่อจะเคลือบนะฮะโดยวิธีการง่ายๆก็คือใช้มือบีบ ฮะอัดเส้นไหมเข้าไปโดยใช้วิธีการใช้มือบีบเข้าไป
อืม
แล้วก็มันนำมาผึ่งให้แห้งแล้วก็รีด ก็จะได้เป็นผ้าไหมที่ชนิดหอมเลยนะครับ
อันนี้ท่านผอ.ค่ะต้องเรียนถามเลย สมเด็จพระนางเจ้าท่านมีรับสั่งอะไรกับกรมให้มีการพัฒนาหรือว่าให้ต่อยอดยังไงบ้างไหมคะ
คือเป็นพระราชแสราชสวนีนะว่าท่านบอกว่าให้ทรงนะฮะ คงไว้นะซึ่งการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของประเทศไทยนะให้คงอยู่กับประเทศไทยต่อไปนะฮะซึ่งกรมหม่อนก็รับ กระแสพระราชดำรัสมาแปลแล้วก็มาทำในเรื่องของผ้าไหมนะฮะแล้วเอาส่วนของผลพลอยได้นะฮะที่เหลือจากการทำผ้าไหมเนี่ยนะมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ครบวงจรเลยตอนนี้ผลิตภัณฑ์จากรังไหมทุกชิ้นนะฮะจะเป็น
อืม
zero waste เลย ก็คือเรามาทำได้ทุกอย่างเลยทั้งดักแด้
อืม หมดจดเลยนะฮะ
โอ
ครับดัก้แด้ก็เอาไปทำไขมันสำหรับใช้ทำลิปสติกนะฮะ
โอ
นะครั้บ
อ๋อ
เอาไปเป็นอาหารนะฮะรังไหมก็มาทำเปรรูปผลิตภัณฑ์เป็น
ครับ
ค่ะ
ต่างๆสิ่งที่ใช้ประทินผิวอะไรเหล่านี้นะฮะ
โอ้แล้วหนูเอามาถูร่างกายนี่กายหอมเลยใช่ไหมคะ
หอมอยู่แล้ว
ว่าเรามีสบู่ที่ทำสกัดจากผงไหมนะฮะ
โอ
ค่ะ
้
ก็คุณสมบัติก็คือช่วยลบริ้วรอยนะฮะ
นี่โอ้โหงี้ผมต้องรีบใช้เลย
<laughs> ครับ <laughs> <laughs> ลบริ้วรอยได้ครับ
ดีมากเลยค่ะ
เออครับ
ได้ใช้
อืม
<laughs> ได้ใช้
ค่ะ
แล้ว
ก็เรียกว่าเป็นการใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะนำมาแปลงดัดแปลง
ครับ ใช่ ใช่เอ๊ะแล้วเขาบอกไหมดาหลาเนี่ยมันเป็นยังไงผอ
ก็ปีนี้เรามีไหมเป็นไหมป่าชนิดหนึ่ง
ครับ
เป็นพวก ไหมที่ตัวใหญ่นะฮะ
ครับ
ตัวใหญ่นะฮะ
อืม
แล้วก็เอามาเลี้ยงด้วยใบดาราดอกดาราธรรมดาเนี่ยนะครับเราเอาใบ
อ๋อ ใช้ต้นดาหลาเนี่ยเอาใบดาหลามาเลี้ยงนะฮะ
โอ้โห
โอ้เพราะฉะนั้นความเชื่อที่บอกไหมต้องกินใบหม่อนก็ไม่จำเป็นแล้ว
อุ๊ยดีจังเลย
คือไหมบ้านกินใบหม่อนอยู่พวกนี้เป็นไหมป่าชนิดหนึ่งนะฮะ
อ่า เป็นไหมป่าชื่อ
เป็นผีเสื้อไหมยักษ์นะฮะเป็นผีเสื้อยักษ์ตัวใหญ่ๆที่เรามาจับสตาฟนะฮะ
เราเรียกไหมดาหลา อืม อ๋อ อ๋ออ๋อที่เราเคยเรียนกันนี่นะโอเค
ตัวเดียวกัน ใช่ใช่ แล้วก็มาให้เขากินไหมดาราพวกนี้จะกินไหมดาราเป็นหลัก
ครับ
เป็นดาราเป็นหลักนะครับ
อืม
แล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วเขาจะทำรังนะแต่ว่ากระบวนการสาวแตกต่าง
ครับ
จากไหมบ้านธรรมดาเขาจะมีกระบวนการสาวอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นไหมพวกนี้เป็นไหมรังสั้นแล้วก็พันกันยุ่งยากมาก
ครับ อืม ครับ
สาวยากแต่ว่าเราทำสำเร็จแล้วตอนนี้ก็สามารถทอเป็นผ้าได้นะฮะก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งนะซึ่งแปลกไปจากไหมบ้านธรรมดานะ
โอ
อืมน่าสนใจมากโอ้โหใครไม่มาไม่ได้แล้วงานนี้
้ใช่ค่ะ <chuckles> ต้องมาค่ะต้องมา <chuckles>
นะฮะต้องมาต้องมา
แล้วนอกจากนั้นยังมีไหมแปลกๆอีกนะฮะก็คือไหมเขาเรียกไหมป่าอีรี่
ครับ
โอ้เป็นยัง้ไง
โอ
ไหมตัวนี้เป็นไหมป่าชนิดหนึ่งเหมือนกันแต่เขาไม่ได้กินใบหม่อนไม่ได้กินใบดาราเขากินใบมันสำปะหลัง
ครับ โอ้
นะฮะก็มันสำปะหลังบ้านเราปลูกกันเยอะมากเลยฮะใบก็ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์
ใช่ ใช่
เรากรมหม่อนไหมก็ได้ทำการส่งเสริมนะฮะการเลี้ยงไหมอีรี่ขึ้นมาเพื่อเอาใบมันสำปะหลังเนี่ยมาเลี้ยงไหมแล้วก็ผลิต ออกมาเช่นเดียวกับไหมดารานะฮะทำผ้าได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้เราต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้วเรามีการส่งออกไหมคะ
ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเริ่มส่งเสริมนะครับเข้าใจว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะ 2-3 ปีเราก็เริ่มสามารถที่จะผลิตเป็นอุตสาหกรรมได้นะ
โอ้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเรียกว่าต่างชาติ
ท่านผู้ชมชมอยู่เวลานี้นี่หลายคนต้องเคลียร์คิวแล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวให
ช่วงท้ายนี้จะต้องรบกวนท่าน
้คุณหญิงเชิญชวน ให้คุณผู้ชมมาเที่ยวงานกัน
ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนประชาชนนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะเยาวชนทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
นิทรรศการทั้งหมดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็นอกจากประโยชน์แล้วเนี่ยคือเป็นโครงการพระราชดำริเพื่อความสุขของประชาชนทั้งนั้นนะคะล้วนๆแต่เพื่อประชาชนนะคะแล้วเราการจัดแสดงของแต่ละกรมกองนั้นเนี่ยก็ออกมาในรูปของนิทรรศการมีชีวิตเพราะฉะนั้นเราได้เห็นของจริงๆได้สนุกได้ชอบได้เห็นอย่างที่ท่านผอ.
ค่ะ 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 อืมค่ะค่ะ
วสันต์พูด
ครับ
ค่ะ
อืม
นะคะแม้กระทั่งว่าตรงนั้นเราก็จะมี สวนหม่อนนะคะให้มาชมนะคะว่าหม่อนมีกี่ชนิดยังไงบ้างแล้วก็มีดาราด้วยนะคะในอนาคตเนี่ยเราก็จะเลี้ยงนะคะทั้งหนอนดารานะคะลองมาทดลองโดยทางกรมหม่อนไหมก็จะมาดูแลแล้วเราก็จะเลี้ยงแมลงทับนะคะ
ค่ะ สนใจ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งทางกรมป่าไม้ก็รับว่าจะมาดูแลคือจะเป็นจุดที่มาวิจัย
ค่ะ
ทำการทดลองที่จะเลี้ยงให้เกิดขึ้นได้เพื่ออนุรักษ์พันธุ์กันทั้งนั้นนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้ก่อนจะ ผมรีบไปตัดบทซะก่อน ดูเหมือนท่านผอ.จะมีอะไรตกค้างอะไรในใจที่จะบอกท่านผู้ชมเชิญเลยนะฮะ
ยังมีครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
เนื่องจากว่าที่เราจัดเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศไม่มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมให้ประชาชนได้
ค่ะ
ชมเลยนะครับ
อืม
เพราะงานนี้เรายกขั้นตอนการผลิตไหมบ้านมาเลยนะครับตั้งแต่ต้นหม่อนนะเห็นสภาพของต้นหม่อน
โอ้
การเลี้ยงไหมบ้านนะฮะเลี้ยงอย่างไรนะฮะพอเลี้ยงเสร็จแล้วได้รังไหมไปจะสาวออกเป็นเส้นยังไง
อืม
สาวเป็นเส้นแล้วจะไปทออย่างไรเรายกกี่ตัวใหญ่มาเลยนะฮะสำหรับทอผ้า
ให้เห็นขั้นตอนเลยใช่ไหมคะ
ทุกคนสามารถเข้ามาทดลองทอได้ด้วยนะฮะอยากลองทอเราก็ให้ทอนะ
นี่แล้ววันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยที่ให้ข้อมูลกับเรานะฮะ
จากการที่เราคุยกัน ใช่ค่ะนะคะ คุณหญิงปราณีเอื้อชูเกียรติค่ะท่านเป็นประธานอนุกรรมการประสานงานมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะแล้วก็ท่านวสันต์ค่ะนุ้ยพิรมท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีหม่อนไหมนั่นเองค่ะวันนี้พิเศษจริงๆนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับ ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกันที่งานสีสันพันไม้นะครับอย่าลืมต้องมาให้ได้นะฮะ
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะไม่เพียงแค่
9 ถึง 13 นะ
ใช่
ครับ
คะ
ค่ะไม่เพียงแค่สีสันพันไม้นะคะคุณผู้ชมก็มาเที่ยวกันได้ทุกวันเลยนะคะอาจารย์มาร่วมกันสูดอากาศบริสุทธิ์ป่าเล็กในเมืองใหญ่นั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของเกษตร
ครับที่นี่
society แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ค่ะเวลาเดียวกันนี้ 11 นาฬิกาโดยประมาณนะคะวันนี้หนูรัตน์ณัฐชาและอาจารย์บ้วนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ชีวิตที่ดีต้องทำแผนที่ชีวิต และบัญชีชีวิต